สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้นะคะรายการเห็ดปลอดสารพิษของเรานะคะ ได้นำท่านผู้ชมมารู้จักกับการเพาะปลูกเห็ดฟางค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ฟาร์มเห็ดของพี่สงัดแล้วนะคะ ซึ่งฟาร์มเห็ดที่เขาก็ตั้งอยู่ที่บ้านเหล่ากล้วยตำบลปาขาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ เราไปดูฟาร์มเห็ดของพี่เขากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ตรงที่ฟาร์มเห็ดของพี่สงัดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปหาพี่สงัดกันค่ะ พี่สงัดคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่สงัดทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังเก็บ เห็ดนะฮะ
ตัวนี้ไม่เอาเหรอคะ
ไม่ครับ เพราะมันดอกกำลังเล็กก็กำลังจะเริ่มเติบโต ให้มันดอกโตอะ ใหญ่ประมาณตอนนี้
โหดอกใหญ่นะคะ
ครับ ถ้าเราเก็บดอกเล็กเราก็ไม่ได้ปริมาณ ในการมีน้ำหนักนะและตลาดไม่ค่อยต้องการ ตลาดเราต้องการดอกใหญ่ ราคาก็จะดี นะครับ เราส่งประมาณกิโลละหกสิบบาท นะ
มีคนมารับไปขายหรือว่าพี่เอาไปขายเองคะ
มี มีคนมารับอยู่ถึงที่ก็มีนะ ไปส่งที่ตลาด ของสะทองก็ไปนะครับ
ค่ะ พี่สงัดมีวิธีการและขั้นตอนการทำยังไงคะ
ครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ เราต้อง เตรียม โรงเรือนนะฮะ เตรียมโรงเรือนให้พร้อมนะ สำหรับจะนำเห็ดขึ้นนะครับ
พี่ใช้เวลาพักคอกนานเท่าไหร่คะถึงจะเอาเห็ดขึ้นได้
เราต้องใช้เวลาพักประมาณ เจ็ดวันถึงสิบห้าวันนะฮะ เพราะ
อ๋อค่ะ
เพราะการฆ่าเชื้อนะฮะ เราใช้ยาฆ่าเชื้อคือเอาปูนขาวนะ ปูนขาว
จำเป็นด้วยเหรอคะต้องโรยปูนขาว
ต้องจำเป็นนะ เพราะว่าปูนขาวมันเป็น ฆ่าเชื้อ แล้วก็ไม่มีสารเคมีตกค้างเยอะนะฮะเราเราจะใช้ยาฆ่าเชื้อ
อ๋อ ค่ะ
อย่างอื่นนะเผื่อมันตกค้างไปถึงเห็ดนะครับ
อ๋อค่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการหมักนะครับ การ การหมักของเราเนี่ย เราจะใช้ กากมันเป็น เป็นตัว ทำเห็ดฟางฮะ ส่วนประกอบก็มี มูล วัวนะ แล้วก็พวกอาหารเสริม
อาหารเสริมนี่คืออะไรคะ
พวกอาหารแบบทุ่งเรืองละทำให้อาหารทำให้เห็ดเจริญเติบโตขึ้นได้ง่ายนะฮะก็มีฟาง เป็นส่วนประกอบอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เราหมักได้ประมาณ เจ็ดวันถึงสิบห้าวันแล้วเราก็นำสิ่งที่เราหมักไว้ขึ้นอยู่บนแปลง ขึ้นมาบนแปลงแล้วเราก็มานึ่งนะครับ ปิดเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็นถัง นึ่งนึ่ง นึ่งสำหรับเห็ดที่เรานำเชื้อขึ้นมาแล้วครับ
ค่ะ พี่ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
อุณหภูมิที่เราใช้นะครับ ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศาเป็นตัวเกณฑ์วัดในการนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้นานประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงอุณหภูมิที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศานะฮะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการโรยหัวเชื้อลงบนแปลงนะคะ ทำยังไงบ้างคะพี่
ก็ไม่เลย
อะไรจะอธิบายเลย
บางๆนะ
โรยบางๆเหรอคะ
โรยให้ทั่วบนแปลงนะพอประมาณนะ เราจะใช้เชื้อเห็ดประมาณ สองถึงสาม ก้อนต่อแปลงนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็ โอเค
โรยแล้วเราต้องรดน้ำอีกไหมคะ
เราก็ ผิวน้ำเป็นละอองนะฮะประมาณพอชุ่มชื่นเล็กน้อย
อ๋อ ค่ะ
นะครับวันนะฮะเราจึงเพิ่งจะได้เก็บดอกฮะจะเกิดดอกเราก็ได้เก็บส่งขาย
อ๋อค่ะ
นะครับ
ขายดีไหมคะพี่
ก็ขายดีครับถึงไม่พอตลาดนะช่วงหน้าฝนนะ
โลละแพงไหมคะ เท่าไหร่คะ
เราก็ส่งถึงประมาณเราละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสองบาทนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขอขอบคุณพี่สงัดมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ ทั้งเราได้รู้จักวิธีการและขั้นตอนการทำเห็ดฟางแล้ว เรายังได้ของฝากกลับบ้านอีกด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่สงัดมากเลยนะคะ วันนี้เราก็มีของฝากให้พี่สงัดเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค ค่ะ ขอบคุณพี่สงัดมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ